สวัสดีค่ะ มาต่อกันคลิปที่แล้วค่ะ มาฟังเสียงเสี่ยท็อป เสียงนิ่มดีมากเลยโอ้ย ลม อุ้ยต้องประคอง ประคอง ประคองให้ชีวิตให้ถึงสิ้นเดือนนะ
ลมแรงมากเลย
ห่วงของผมก็ห่วงห่วงร่มก็ห่วง ลมมันแรง
สองล้านสองล้านกว่าทำอะไร เก็บอะไรให้มั่งอ่ะ รักษารถสองล้านทำอะไรมั่ง
ไอ้สองห้าห้านี่คือเช็ค คะ ใช่ค่ะทั้งคันก็คือเช็คระบบใหม่ทั้งหมดแล้วก็ทำสีให้ใหม่ทั้งคันรถสีมันสวยอยู่แล้วนะไม่ต้องทำก็ได้สีเทา นะซื้อมาบอกบอกแค่ว่ากว่าแล้วกันแต่บอกไม่ได้เท่าไหร่อะค่ะ
ทำไมช่วงนี้เสียงเบาๆคะ
ว้าว
อุ้ย
แล้วลม
กลางแล้ว
อุ้ย ฉันก็เป็นใช่ไหม อุ้ยตายแล้ว ซอยฉันแน่ อุ้ยตาย อุ้ย ประคองให้ถึง ประคองชีวิตให้ถึงสิ้นเดือนนี้ ไม่ไหวจะเคลียร์
กลางแล้ว เป็นแต่นาย
ว่าอยู่ทางล้มฝดหรอ
มาสวย
ทางหมดแล้ว
มันมันมันเป็นทางลมพอดีเลย พี่เก่งจัดการให้หน่อย อุ้ยลมแห้งเดี๋ยว
ไหนเลยนะคุยอะไรกัน
เออ ลมแห้งโพด แดดออกอยู่แต่ลมแห้ง
นี่แค่ตัวประกอบ ขา
โอ้ยตกใจ
แล้ว
โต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 มีตำหนิแต่โตไอ้นี่เขาเชื่อมมันนั่นเลยเขา ผมตัดออก เอาเหลือไปแต่ตัวบนอันนั้นต้นไม้ล้มใส่มันก็สิซอยให้ซอยใส่ เออ อ่าอ่าอ่ามอง มองขาเหยียบเพิ่นก็สิใส่มองไว้เกือบไว้ให้ ถ้ามันคันนี้ก็สิมีดามดามปลายดามดามหลังเมื่อกี้ข้างเมื่อกี้แล้วก็เฮ็ดสีเฟรมขาด แล้วก็เปลี่ยนใบแท็กเป็นใบแท็กไง แต่ส่วนตัวรถ ที่สิเฮ็ดบ่เฮ็ดก็ลองคิดอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าตัวรถก็สดดีอยู่ โอเคอยู่
อืม
แต่แต่ตัวนี้ลูกญี่ปุ่นแท้แขวเพิ่นคันแขวเมื่อกี้เป็นซี่น่ะของแท้เลย บ้านเขาเขามีแต่แบบนี้
ไปสวนแล้วเนี่ย
คันสิแม่นเฮ็ดสีเขาก็สิเฮ็ดตั้งแต่หมู่สีเทาตัวเพราะว่าจังได๋อันทางหน้ามันต้องเลาะออก เฮ็ดสีหมดบ่ล่ะคันเฮ็ดสีหมดก็เพิ่มอีกเท่าไหร่เป็นแสน
พอแล้วมันเพื่อสองหา
อ๋อคันสองอาหารเฮ็ดสีไม่หมดอ๋อ แต่ว่า รถได้อยู่
ต้องมา นี่ต่อรอง
ส่งไหนส่งไหน
ฮะ
สารคามเหรอ
ไม่จ้ะอยู่
ลูกค้าจากอยู่ที่ไหน
อ่าไปลองขับเดิน
อยู่ไหนเนาะ
ลูกค้าจังหวัดอะไร
อยู่ชัยภูมิ
ชัยภูมิอ๋อ
จ้ะ
ส่งชัยภูมิ
ชัยภูมิ มักแต่การต่อรองราคาล่ะบัดนี้
แต่เขาคงชอบคนอย่างน้องหรือเปล่า
เดี๋ยวให้เขาคุยกันก่อน
เงินสดเงินสดลูกค้าเงินสดค่ะ
ลูกค้ารวย
ลูกค้ารวย
เอาคนรวยจริงๆ แก แก แกเอาอะไรนะ ร้อย ร้อยอะไร ร้อยสี่สิบหรอ มันมีไหมร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบมันเป็นรถไทยรถอริยะถ้าญี่ปุ่นเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่แกเอาร้อยสี่สิบถามแกแล้ว
อ๋อถ้าญี่ปุ่นมันจะเป็นพวกร้อยสามห้าร้อยยี่ห้า
จ้ะ ให้คุยกันเอาไปเปรียบเทียบกันดูก่อน ต้องเอาไปเปรียบเทียบกันดูนะคะ แต่คันนี้ก็สวย สดด้วย เพิ่นว่าแอร์เย็นคือหยังนี่ โอ้ย อ้า อุ้ย ซอยฉันแน่ <laughs> เป็นอีกแล้วเฮ้อ
ประหลาดนาย
นาย มื้อนี้บางนาลมแฮงแฮง เจ้าเห็นบ่นั่น
กล้าป่ะหรืออะไร ดูกุราบมากดีมากไม่เห็นเหมือนเราเลย
เพิ่นคือฮักกันดีแท้ เฮ้ย
เร็วๆหนู เดี๋ยวหนูดูทะเบียนก่อน
คือได้ใส่ขากล้องยาวแท้
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ครับผม นะ ที่เกาหลีค่ะ
โอ้ย <chuckles>
โอเคค่ะ ค่ะค่ะโอเคค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวหนูขอขอเคลียร์ลูกค้าก่อนเนี่ยเดี๋ยวหนูรีบตอบนะ ค่ะค่ะ
คุยกับลูกค้าเหมือนฟีลแฟนน่ะ
ดูแฟนไหมแจ็คสันหวังไงแฟนฉันเอง
<chuckles> สมพอคนคือติดแท้
เอามาอีกมาที่นี่
คุยกับลูกค้าเหมือนฟีลแฟน อุ๊ย เอาไปฟาดถือเขาป้าแน่ทอนี่
ไปไปหาแล้วเราอยู่ใส่อ่ะ
อันใด เราคือบ่ขี่รถ เราคือบ่ขี่รถ
แม่ฐานะแบบห้องๆเอาแม่เขาถือกล่องกันเลยเขาเจ้าขี่รถน่ะ
ฮะ
เขาเจ้าซื้อบวางเขาเตี๋ยบวางหรอกมันเลิศนะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ทางช่อง YouTube รถขุดน้ำข้าวบางลาแฮกเตอร์นะคะ
อ๋อหลายกล้อง
วันนี้เราอยู่กันที่นี่ ช่องคุณท็อปแท็บหกล้อไฮโซโอ้ยไม่ใช่กล้องเขาอยู่นี่เขาจะเป็นตากล้องวันนี้
<chuckles>
แล้วก็อยู่ที่ช่องเจ๊ แอม เจ๊ แอมทักทาย
สวัสดีค่ะ
แฟนๆบางลาแฮกเตอร์หน่อย นะคะ วันนี้อีกแล้วพาลูกค้ามาซื้อรถกับบางลาแฮกเตอร์อีกแล้ว
ร้อน
มีคุณงามความดีอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวนะคะ
<chuckles>
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้ลูกค้ามาดูเป็นรถรุ่นอะไรกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขออนุญาต ลูกค้าสาวสวยนะคะขึ้นรถประจำตำแหน่งก่อนนะคะ
โอ๊ย <chuckles> เออ ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดนี่
ยาย
คือพะรุงพะรังแท้ถือให้นะคะ
ยายจะโซ่ผม ยายโชว์ร่มหน่อย ดูร่มนางก็คือ
อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยว
โอ้แต่ละคนมือนี้มันก็เหมือนแนวนี้เรื่อง คุณผู้ชมวันนี้ก็คือแบบวุ่นวายมาก แม่ไม่ต้องถือสองสองกล้องแล้วแหละนะดูรูทรงผมดิฉันด้วยคุณผู้ชม
จ้ะ
ช่องไอ้ท็อปแท็บเอาไว้ก่อนเด้อ ลายมือค่ะ วันนี้ลูกค้านะคะ แม่ระวังเท้าเด้อ
จ้ะ
วันนี้ลูกค้ามาดูเอสเอาสวัสดีไทยช่องจอนะหมอ แท็กซี่เอากล้องไหนก่อน
เดี๋ยวเด้อ อันนี้กล้องทางหน้า
โอเค
สลับได้บ่
ได้
สลับ สลับหลัง
เดี๋ยวข่อยจะถอยรถก่อนแม่ข่อยว่าฐานะ
สลับ
เร็วๆ
สลับทางหลังเลย
อ๋ออันนี้มันสลับไม่ได้มันต้องถ่ายใหม่เลยมันมันมันอะไรนะมันบ้ง
อ๋อจ้ะ เอา ๆเอา ได้ๆ
ไปนะอ้าว
โอ๊ย <laughs>
วันนี้โอ้คุณผู้ชมวันนี้เป็นสถานการณ์จริงนะคะวันนี้ลูกค้ามาดู เอส เค สองร้อยรุ่นแปด วาย เอ สิบสอง ลูกค้ามาจากชัยภูมิเนาะอ่ะแม่เดี๋ยวช่วยดูด้วยนะอ่ะเดี๋ยวกลับเดี๋ยวไปดูก่อนไปดู อ่าช่วยด้วย กล่องเงาเกินไปบอ
อะอันนี้อันนี้กลับหลังยัง
แม่กลับแล้ว
เออคัน
เริ่มเลยไหมแล้วเจ้าก็ถ่ายของเจ้าไปด้วยถนัดไหม
เริ่มเลยจ้ะจ้ะ
ถนัดไหม
ถนัด อันนี้คือถนัดเลย <chuckles>
โอ้สิริทันค่ะเจ้าล่องรถก่อนเนาะ
อ้าว มันคือเสียงรถไถนาแท้
อันนี้ อันนี้มันมาเป็นไฟฟ้าเนี่ยเนี่ย
<laughs> <laughs>
มันเป็นอีหยังก่อมันเขาเอาเครื่องมอไซค์มาใส่แหม่ที่นี่
โอ้ <laughs>
มาแม่ มาขึ้นเร็วมันจังไม่ร้อนคุณพี่มานั่ง
ว้า มาค่ะ ขึ้นมา
เร็วๆผู้ใดเอก เอาไปด้วยกันไหมคะน่าไป
ไปไหนอ่ะ
ไม่พี่เขาไปไหม
ไม่ไป
โอเคโอเค
เอาข้อยคือถือกล้องบังนะไปทั่วทีปทั่วแดนแท้
ไม่มันต้องให้สมพระเกียรติ
อย่าว่าข้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่มีอะไรนะคะ เราก็แบบให้ลูกค้าตากแดดแต่ว่าเราอะ
เอาแล้วเลย
แต่ว่าเรานั่งพี่ถ่ายถนัดไหมถ้านั่งอย่างเงี้ยเอามาแม่หนูจะช่วยถ่าย
ได้ได้ได้
โอ้ยแล้วกล้องพี่ท็อปอีกปวดหัว
จ้ะ
คุณผู้ชมมุมกล้องก็อาจจะแบบว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะวันนี้
เอาไว้ก่อน
มีลูกค้านะคะ มาทำการ
วันนี้โหมด เอส เลยเนี่ย
อะไรนะ
โหมด เอส เลย
แม่แล้วกล้องพี่ท็อปล่ะ
เอาไว้นั่นก่อนก็ได้
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยว
เขาไม่เขาเผื่อเขาอยากได้คลิปล่ะ
บ่เป็นหยังดอก
ก็ช่างก็แค่ช่องท็อปแท็บหกล้อไฮโซเองจะไปแคร์อะไร
อา
เอ้ยเป็นอะไรล่ะยายเอ้ย
อย่าเว้าแบบนั้นขอโทษพี่น้องเดี๋ยวนี้ เห็นบ่
ค่ะวันนี้ลูกค้ามาทำการเอ่อทดลองนะคะ เอส เค สองร้อยรุ่นแปด แอล สองลูกค้ามาจากชัยภูมิ ส่วนพี่ท็อปกับเจ๊แอมมาจากไหน
ยะโสยะโสยะโส
ยโสเหรอว้ายพูดผิดยโสค่ะ
มหาสารคามยโส
นะคะลูกค้ามาจากจังหวัดยโสธรส่วนเนี่ยอันนี้ต้องต้องพามาชมสาวสวยมาจากจังหวัดอะไรจ๊ะ
เก่งจ๋า
สาวสวยสารคาม
จังหวัดอะไร อันนี้หนุ่มๆจากไหนจ๊ะ
สุรินทร์ครับผม
สุรินทร์สุรินทร์ที่อยู่อำเภออะไร คนนางรองปะเนี่ย
ไม่ไม่สุรินทร์ลำดวน
อำเภออะไรนะ
ลำดวน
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 เคยถ่ายไปนะลำดวนอ่ะ ถ่ายไปดิถ่ายแคทไปอ่ะ
ไม่ได้
อืม
นานหรือยัง
ตีหนึ่งแล้ว
อันนี้เราได้รับเกียรติจากยูทูบแบร์เอาแก้ให้หน่อย เราได้รับเกียรติจากยูทูบแบร์แก้เป็นยูทูบเบอร์ไงถูก
อะไร
ยูทูบ <laughs>
ไหมคะ
ถ่ายแล้วเล่นแล้ว
เราได้รับเกียรติจากยูทูบเบอร์ระดับเขาต้องเรียกว่าระดับประเทศ
ระดับประเทศ
เออ
ใช่ระดับตำนานนะคะ
ไม่ใช่เลย
เพราะว่าตำนานสร้างได้ทุกที่นะคะ
กลับบ้านไหมสงกรานต์นี่
ไม่ได้กลับ
ทำไมไม่กลับ
ข่อยบ่ข่อยบ่มีบาท
อยู่บ้านติดกันตั่ว
อยู่บ้านไหน
อยู่อุดร
อุดร
แต่ว่าที่
อันนี้
ชาวอุดรสวย
บ้านย้ายมาอยู่ไอ้นี่หมดแล้วอะนนทบุรีปากเกร็ดอะ
โอ
อ๋อ
้
อันนี้
ย้ายมาอยู่นี่หมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
คันอยู่อุดรสิไปหา
เพื่อแบบอันบ่มีคนอยู่แล้ว
เพราะฉันก็อยู่กาฬสินธุ์
อืม
อยู่ไส อยู่ อยู่อำเภอไหนนะ
อำเภอเพนอุ้ยมันนอกมันนอก
เคยกลับบ้านไหมเนี่ย
เคยละเนาะ
นึกว่าอยู่แต่นี่
<laughs> เคยกลับบ้านไหมนี่
ไม่คุณคุณยายย้ายมาอยู่นี่แล้ว ทีนี้มันไม่มีคนอยู่นู่นแล้วกลับไปก็ไม่รู้จะไปหาใครไง
เนี่ย
ใช่ ไม่มีความทรงจำนะแรงไหม
อืม
มีแต่ความทรงจำแถวนี้
อันนี้ไอช่องช่องพี่เขาชื่อช่องอีหยังนะ
ฮะ
ช่องพี่ชื่อช่องอะไรนะดัมซิ่งดินด่วน
รถ รถดำซิ่งดินด่วน
รถดัมซิ่งดินด่วนมีผู้ติดตามประมาณสามสิบแปดล้านคนนะคะ คนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้านค่ะช่องนี้
<laughs>
โอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่น เหมือนช่องหนูเลยพี่คนรักเป็นร้อยคนด่าเป็นล้าน
ไอช่องช่องนั้นเป็นของใครอ่ะ
เออ
เป็นของบริษัท ยูทูบ รถคุณภาพบางนาแท็กเตอร์
อ๋อ เหรอ
นะคะ
ค่ะ
ของบริษัทเลย
โอ้ยมุมกล้องวันนี้ใช่แบบ
อันนี้พี่เก่งค่ะ โอเคค่ะพี่เนาะ
ตั้งแต่เปิดช่องมาเองก็กลัวโดนสแปมไง
เดี๋ยวจะพาสัมภาษณ์สาวเอิร์ธค่ะ
เปิดเลย คนดังแล้วเนี่ย
ไม่เอาดังอีหยังก็ดัง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ